รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชน ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ พลเอกโดมศักดิ์ คำใสแสง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยรับฟังการบรรยายสรุป ตรวจยานพาหนะ เครื่องจักรกล พร้อมทั้งเยี่ยมชมโรงสีข้าว ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในหน่วย ร่วมกิจกรรมห่มฟางไม้ยางนา กับคณะนักเรียน โรงเรียนตานีวิทยา และได้เดินทางศึกษาดูงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จำนวน 3 แห่ง ได้แก่ 1. ตรวจเยี่ยมกลุ่มโรงสีข้าวชุมชน ที่บ้านขามพัฒนา 2. ตรวจเยี่ยมงานขุดลอกแหล่งน้ำที่บ้านอำปึก ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ และ 3. เข้าเยี่ยมชมพื้นที่เกษตรผสมผสานของนางสมจดเจรนัยที่บ้านหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนเกษตรกรที่เข้าประกวดผลงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กองบัญชาการกองทัพไทย ปี 2567 โอกาสนี้พลเอกโดมศักดิ์ คำใสแสงได้นำนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเจตนารมณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มาถ่ายทอดให้กับกำลังพลของหน่วย พร้อมทั้งได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกำลังพล เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป